ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับ
อาร์ตครับ
วันนี้กลับมาพบกับถกประเด็นไรเดอร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้หนึ่งก็มีเรื่องมาถกเถียงแล้วก็มาถามกับพี่อาร์ตนั่นเองนะครับเรื่องวันนี้ของเราคือเรื่องอะไรพี่อาร์ต
ใช่ เรื่อง เค้ก
งานเค้ก
งานปราบเซียน
<laughs> งานเค้กนั่นเองนะครับว่า
<laughs> ใช่
อยากให้มีหรืออยากให้ไม่มีในวงการเดลิเวอรี่หรือว่าจะมีความคิดยังไงแล้วว่าแบบ
คิดยังไงดีกว่าใช้ว่าคิดยังไง
คิดยังไงคิดยังไงดีกว่าสำหรับงานเค้กนะ
คิดยังไง สำหรับเราด้วยคิดยังไงแล้ว
สำหรับเราแล้วก็สำหรับความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของเรานั่นเองนะครับแบบคนอื่นอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรไม่เป็น
ใช่ อ่ะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย
คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเราแบบฟัง แบบอาจเกือบจะทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนั่นเองนะครับหรือว่าลองไปคอมเมนต์ใน
อ่า
TikTok เดี๋ยวตอบเป็นวิดีโอให้ <laughs> นะก็ว่าเรื่องด้วยเค้กนะเป็นงานที่ถือว่าเป็นงานยากที่สุดเลยป่ะพี่อาร์ต
น่าจัดไป ใช่เพราะว่ากว่าเขาจะเอาขนมปังมาตัดใช่ป่ะก่อนมาอบขนมปังตีครีม
เอาให้จบ <laughs>
<laughs> ไม่เบรกเลยเหรอ่ะ
ไม่เบรก
ไม่เบรกเลยเหรอ่ะโอ้
ไม่ค่อยเบรกใครเอาให้จบเลย
<laughs> ไม่เอาอ่ะเอาเป็นว่าเค้ก
เป็นงานที่ยากที่สุดใช่แล้วครับเพราะว่าเราก็ต้องไปซื้อไข่มาก่อนนะครับ
การส่งเค้ก ก็
<laughs> ก็นั่นแหละเป็นงานที่ยากที่สุด ในแบบต้นๆเลยไม่ใช่ต้นๆน่าจะเป็นงานแรกเลยดีกว่า
อันดับหนึ่งเลยก็ได้แหละสำหรับพี่นะสำหรับพี่นะ
อันดับหนึ่งเลยดีกว่าใน สำหรับหนึ่งเหมือนกันในวงการ Delivery นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แค่ความสามารถในการขับส่งอะ
มันต้องจินตนาการว่าเอ๊ะมันขยับยังไงเวลาเรากระแทกจังหวะนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อ่ะพี่อาร์ตเคยได้งานเค้กอะ
เคยครับเคย
ลองเล่าประสบการณ์พี่อาร์ตให้ฟัง
ก็วิ่งแรกๆวิ่งวิ่ง Grab ไม่เจอมาวิ่งจริงๆมาวิ่งโรบินถึงจะเจองานเค้ก อย่างที่รู้กันเนาะไม่ต้องบอกว่าแบรนด์อะไร
<laughs> บู
ก็คือ <laughs> ก็คืองานแรกมาก็คือไปรับแหละเราก็ไม่รู้เนาะแรกๆกดกดเสร็จรับได้อ่ะเราก็ไปรับคราวนี้
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นก็อย่างว่าถนนเมืองไทยด้วยอะไรด้วย
ใช
ก็วิธีแก้ปัญหาเราเข้าใจแหละอันนี้เราต้องยอมรับโดยตรงก็คือเราเข้าใจว่าบางกฎบางที่อ่ะเขาก็จะต้องให้เราใส่กระเป๋าไรเดอร์
่
แต่สิ่งเดียวเลยที่ไม่สามารถใส่ได้จริงๆแล้วกระเป๋าพี่กระใบใหญ่ เราต้องถือไป
เราต้องถือไป
ซึ่ง ใช่อันนี้ยอมรับโดยตรงๆเลยเพราะว่า
ไม่ หนึ่งว่าที่พี่อาร์ตไม่ใส่เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมของมาพร้อมที่จะมานั่งแบบรับของ safe ได้ทุกอย่างนะ
ใช่ใช่
คือเราจะมาเตรียมผ้าห่มหรือว่าอะไรมารองรับงานทุกงานมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เออใช่เป็น ซึ่งจริงๆแล้วอะมันต่อให้มีผ้าห่มอะในความรู้สึกเราอะยังไงก็กระเด็นยังไงก็กระดอนเอาจริงๆต่อให้ไปช้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ระหว่างเราทำผิดกฎกับลูกค้าได้ของที่ดีอะพี่เลือกลูกค้าได้ของที่ดีดีกว่าเพราะฉะนั้นเรายอมอ่ะถือไป
<laughs> กระเด็น ลูกค้าได้ของที่ดีหรือว่าเรากลัวลูกค้าไม่เอาแล้วเรากลัวโดน
เราก็จะเกม <laughs> แล้วลูกค้าเปิดมาเราความรู้สึกเราไงสั่งเค้กไปเปิดหน้าอ้าวตายห่าแล้ว
<laughs> แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ
ทำไมข นมปังอยู่ฝั่งนี้ล่ะ <laughs> หน้าหาย
<laughs>
ก็ต้อง safe ที่สุดแล้วก็ถือไปมือนึง แล้วก็ค่อยๆประคองขับไปแต่ดีที่งานแรกมันไม่ไกล งานแรกไม่ไกลก็เลยรอดปลอดภัยลูกค้าก็เปิดดูโอเคยิ้มแย้มเราก็มีความสุขแหละ
ใช่ของหนึ่งก็เคยโดนของหนึ่งเคยโดนงานเค้กอยู่ครั้งหนึ่งนะครับทุกคนคือแบรนด์เดียวกันกับพี่อาร์ตแหละ อยู่ตรงบิ๊กซีเอกมัย
อืม
นะ โดนไปส่งประมาณ8 โล
โอ้โห <laughs>
แต่ใช้วิธีขับด้วยความเร็วไม่เกิน40 ขับไปแบบอ่ะโอเคงานนั้นก็ยอมเพื่อให้เค้กไม่เสียหาย
อืม ใช่ก็ต้องค่อยๆไป
ก็ถึง รอดปลอดภัยด้วยดีแต่ว่าซึ่งแบรนด์เนี้ยเป็นเค้กที่ไม่มีอะไรกั้น
ยิ่งกว่าส้มหยุด
<laughs> ใช่
เค้กหยุด
เค้กที่ไม่มีอะไรกั้นเลยอ่ะแล้วพี่อาร์ตคิดว่าแบบ
ใช่
อยากให้มีงานเค้กในงาน Delivery หรือเปล่า
เออจริงๆอยากมีไหมเราไม่สามารถเลือกได้แหละว่ามันควรมีหรือไม่มีแต่ว่าอันนี้นี่ถ้าจะให้พี่แนะนำพี่ว่าแนะนำทางร้านดีกว่าว่าควรจะหาวิธีป้องกันหรือให้ safe พี่ไรเดอร์ที่ไม่ใช่ปล่อยให้มันล้นๆอ่ะ
ใช่เพราะว่าไรเดอร์แต่ละคนมันเขาเรียกว่าไรเดอร์แต่ละคนบางทีเขากระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่
อันเดอร์ ใช่ใช่
อันนี้ไม่พูดถึงคนไม่มีกระเป๋านะเพราะว่าคนไม่มีกระเป๋าหนึ่งหนึ่งถือว่าเขาผิดกฎแบนไปแล้วแต่ว่าพูดถึงสำหรับคนที่แบบมีกระเป๋าเขามีทั้งกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่อย่างเงี้ยก็ต้องแบบหาอะไรมา
อ่าอ่า อืม
support
ใช่อย่างน้อยเออถ้าในมุมมองพี่พี่คิดว่าเออก็เคยทำอาหารเคยอะไรคิดว่าอาจจะต้องทำใส่เหมือนพลาสติกใสอะที่มันเป็นบล็อกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเพื่อให้มันเวลาโยกคือมันจะได้ไม่กระแทกอะ
อืม ใช่
มันน่าจะช่วยได้เออ
เพราะว่าบางทีงานเค้กอะเรา safe สุดตัวแล้วแต่ว่า
ใช่
อ่ะสมมุติว่าเราขับผ่านไปรถเก๋งขับข้างหน้าปุ๊บเราก็ขับตามรถเก๋ง ปุ๊บ
มันกระทันหันอะมัน
หลุม
เออมันหลุมมันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้ว
<laughs> เรียบร้อยนะงานเค้กเละ
เราก็ เรา คือไรเดอร์กับไม่ใช่แค่ไรเดอร์อะเราว่าทุกคนที่ใช้ท้องถนนบนประเทศไทยอะรู้อยู่แล้วว่าถนนอะไม่ว่าจะเป็นแบบการเกิดมีการก่อสร้างด้วยฝาท่อต่างๆอะบางทีเราไม่เห็นจริงๆเพราะรถมันติดแล้วเราตามอะ
อ่า ใช่ใช่
ต่อให้วิ่ง20ก็เหอะลงฝาท่อก็ไม่รอดเค้กอะพี่บอกเลย
อืม ใช่ใช่
<laughs> จริง
อืมนั่นแหละถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งถามว่าหนึ่งแบบเออเหมือนพี่อาร์ตแหละว่าแบบอยากให้มีเปล่างานเค้กเราก็ไม่เลือกไม่ได้
อ่าใช่
คือทางบริษัทเขาก็อยากได้ลูกค้า
อืม
ทางถ้าเกิดเราแบบถ้าสมมติเราแบบไม่อยากได้รางงานเค้กเราก็รู้สึกว่าเหมือนงานเราก็หายไปงานนึง
ใช่
แต่ถ้าเกิดถามว่าความ safe มันดีกว่าที่แบบเอาสมมติว่าถ้างานเค้กถ้าเป็นหนึ่งนะหนึ่งอยากให้แบบ มี เป็นงานเค้กก็คือเป็นงานเฉพาะทางไปเลยหรือว่าแบบ
อืม
เราเอาแบบให้เป็นแบบไรเดอร์เฉพาะงานส่งเค้กไปเลย
ไร ก็คือพิเศษไปเปิดงานพิเศษไปเลยว่าเอ้ยรับเค้กรับได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เปิดงานพิเศษไป แต่มันก็ต้องจ่ายค่าเพิ่มแต่ลูกค้าหนึ่งว่าลูกค้าเขาน่าจะยอมจ่ายเพื่อหน้าเค้กที่ดีขึ้น
ใช่ใช่อันนี้ก็มีส่วน
แบบ เหมือนแบบได้รับการบริการที่แพงขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าคุณได้
อืม
safe นะเหมือนเราเหมือนอะไรนะเหมือนเรานั่งเครื่องบิน เป็นชั้น first class เออชั้น first class เราได้เออสิทธิ์จ่ายแพงแต่เราได้สิทธิประโยชน์หรือว่าแบบความสบายความสะดวกสบายมากกว่าเดิมหรืออีกทีนึงก็เรียกรถเก๋ง
ชั้นพิเศษอ่าชั้นพิเศษ อืม เฮ้ยแต่อันนี้ก็ดีนะถ้าอย่างที่หนึ่งบอกก็อาจจะแบบว่าถ้าสมมุติจะต้องเค้กจริงๆอาจจะบวกให้พี่ไรเดอร์เขาหน่อยอาจจะไม่ต้องเยอะกิโลละ5 บาท3 บาทอะไรว่าไปตามระยะทางอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะ
ใช่หรือว่า ใช่หรือว่าคัดคนมาเลยแบบ
อืม
คนที่เป็น special ในการส่งเค้กนะฮะ
ใช่หรือ
แต่ว่ามันก็พูดยาก
ยากยาก
ยากเพราะว่าแบบจะให้ไรเดอร์ส่งเค้กตลอดมันก็ไม่ใช่
อืม
หรือว่าจะให้ไรเดอร์กลุ่มนั้นมันก็ไม่ใช่นะเพราะมันก็ต้องคะงานกันไปในแต่ละวันนั่นเองนะคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบโอ้ เค้กใครจะมาสั่งทุกวันนะ
ใช่ใช่แต่เฮ้ยแต่ถามเยอะไหมพี่แต่ก่อนพี่ก็พี่รับหมดเนาะแต่ก่อนอะวิ่งรับหมดก็เยอะอยู่นะบางร้านเขาก็แบบว่าอุ้ยไม่ต้องกลัวไอเราก็จะแบบเอองานเค้กไม่รู้ชื่อร้านอะไรเงี้ยบอกโอ้ไม่ต้องกลัวหรอกพี่เขารับเป็น10คนแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ ใช่ใช่ อ่า แต่เราเป็นไง
ก็ <laughs> เราก็ safe ที่สุดแหละเออเราก็
<laughs> อ่า
safe ที่สุดเอออุ้ยวิ่งไกลๆพี่ก็เคยนะฝั่งธนข้ามไปฝั่งธนนู่นน่ะเป็น10 โลอะไรเงี้ย
อ่าโอ้ยอันนี้ยังไม่เคยยังไม่เคย
ไม่แต่คือพี่จะชอบอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นอันใหญ่ๆอ่ะเรารู้สึกเราปลอดภัย
ปลอดภัยมากกว่า
แต่อันเล็กอะเราตื่นเต้น
ใช่ไหม
เออเพราะว่าไม่รู้เหมือนอันใหญ่มันมีน้ำหนักอะแล้วมัน
มันโคลงเคงยาก
โคลงเคงยากอะ
เราหาอะไรยัดไปในกลังเราได้ในกล่องเดลิเวอรี่เราได้
ใช่แต่ถ้าบอกเลยสำหรับผมนะด้วยความที่กล่องเล็กอันนี้ยอมรับโดยตรงเลยคือไม่กล้าใส่จริงๆต่อให้เขาบอกว่ามันโยกได้ก็ตามอะมันเราก็อยู่ดีอะเราไม่รู้ว่ามันโยกสภาพไหนตอนที่มันอยู่ในกล่องไง
ใช่แต่ตรงที่เราหิ้วเรายังเห็น
เออเราหิ้วเรายังแบบเฮ้ยมันกระแทกนะเรายัง support ด้วยมือเราได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ก็นั่นแหละครับก็เป็นประเด็นในวันนี้นะครับเรื่องงานเค้กส่วนเพื่อนๆทางบ้านนะครับอยากให้มีงานเค้กหรือให้ไม่มีลองคอมเมนต์มาบอกได้หรือว่าใคร
หรือ มีความคิดเห็นยังไงมาพูดคุยกัน
และใครแบบเคยเจอแบบงานเค้กยากๆโหดๆแบบไหนบ้างหรือว่าเคยเค้กหน้าเละไปส่งลูกค้าลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับว่าวิธีการแก้ปัญหาเป็นยังไงไม่เคย
เออเราก็ไม่เคยนะมียังไม่เคยอันนี้ก็ไม่เคยนี่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ไม่เคยเค้กหน้าเละไปแต่มีอย่างอื่นอะที่แบบส่งออเดอร์ไม่สำเร็จเดี๋ยวไว้มาถกประเด็นให้ฟัง
ใช่ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยอันนั้นแน่เลยใช่ไหมเนี่ย
อะไร ฉันผิดอะไร <laughs> ยัง
<laughs>
ก็ได้ครับเดี๋ยวไว้พอพูดคุยกันแล้วกันนะครับในคลิปหน้าว่าเป็นเรื่องอะไรที่หนึ่งแบบ เคยมีความผิดพลาดในการ
อ่า
ส่งแบบเป็นเรื่องข้อผิดพลาดระหว่างเราแล้วกันนะครับวิธีการแก้ปัญหาเวลาเราส่งงานผิดพลาด
อ่า ควรจะทำยังไงแหละ
ควรจะทำยังไง
อืม
ควรจะบอกลูกค้ายังไงนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาถกประเด็นกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ถกประเด็นไรเดอร์มีเพียงเท่านี้นะสั้นๆประมาณนี้นะใครเจอเค้กเจอแบบไปส่งหน้าเละเคยส่งหน้าเละก็เลยคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับอยากรู้ด้วยกันใครมีประสบการณ์แบบไม่ดีกับเค้กบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้แล้วกันนะครับทุกคนวันนี้หนึ่งและพี่อาร์ตลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์
ประมาณนี้แหละสั้นๆพอ เออ กดแชร์
แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับถกประเด็นนะครับว่างๆนั่งรอออเดอร์นั่นเองนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ